ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำขนมปังสูตรง่าย จะอบด้วยหม้อบนเตาแก๊สหรือจะอบด้วยเตาอบก็ง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีแป้งขนมปัง 300 กรัม นมข้นจืด 120 ml น้ำตาลทราย 60 กรัม แล้วคนให้น้ำตาลละลาย ตามด้วยเติมยีสต์ลงไป 5 กรัม คนให้ยีสต์จมน้ำ แล้วก็พักไว้ประมาณ 15 นาที ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเทสยีสต์นะคะ ไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟอง เนยสดรสเค็ม 50 กรัม พอยีสต์ขึ้นฟูหรือว่าเป็นฟองแบบนี้ก็แสดงว่ายีสต์ยังทำงานอยู่นะคะ ผสมไข่ไก่และแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วทยอยเติมยีสต์ที่ผสมกับนมข้นจืดลงไปทีละน้อย เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ แล้วนวดต่อไปจนไม่ให้เหลือผงแป้ง และขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นเนยสดรสเค็ม พักเนยไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ จะได้นวดเข้ากันกับแป้งได้ง่าย ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็นำแรปมาปิดไว้ จะพักแป้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง หรือว่าให้แป้งขนมปังขึ้นเป็น 2 เท่า พอใกล้ครบเวลาเราก็จะมาเตรียมไส้ วันนี้จะใช้เป็นไส้ลูกเกดแล้วก็ไส้กรอก สำหรับลูกเกดก็อย่าลืมนำไปล้างผ่านน้ำก่อนนะคะ เวลาเรานำไปอบลูกเกดจะได้นุ่มๆ จะได้ไม่มีรสขมค่ะ และแป้งที่พักไว้ก็ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ กดไล่ลมออกนิดนึงค่ะ แล้วทาแป้งขนมปังที่แผ่นรอง แล้วจัดแป้งให้เป็นรูปทรงกลมนิดนึงค่ะ จากนั้นก็มาตัดแบ่งให้เป็นส่วนๆ จัดทรงให้เป็นลูกกลมๆแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วมาทาเนยที่ถาดขนมปังจะได้ไม่ติดถาด และสำหรับขนาดของก้อนขนมปังก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ รีดแป้งให้แบนแล้ววางไส้กรอกลงไป แล้วม้วนแป้งไม่ต้องให้สุด แล้วกรีดแป้งให้เป็นเส้นๆ จะเหลือแป้งไว้กรีดให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เวลาม้วนมาแป้งจะได้สวยๆ จากนั้นก็ม้วนแป้งต่อให้สุด เท่านี้เราก็จะได้ลายขนมปังสวยๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วนำพลาสติกมาคลุมไว้ ให้ขนมปังขึ้นฟูอีกสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไส้ลูกเกด วิธีทำก็ขั้นตอนเดียวกันเลยนะคะ สำหรับไส้ลูกเกดยายแต้วจะใช้เป็นเตาอบไฟฟ้าค่ะ และไส้กรอกก็จะอบด้วยหม้อด้วยเตาแก๊สนะคะ เสร็จแล้วคลุมด้วยพลาสติกจะพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงเช่นกัน พอใกล้ครบเวลาแล้วก็จะมาเตรียมไข่แดง นมข้นจืด 2 ช้อนโต๊ะแล้วคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วตั้งหม้อที่จะอบวางบนเตาแก๊ส แล้วก็จะรองด้วยตะแกรงอีกชั้นหนึ่งสำหรับตะแกรงก็อย่าให้มีพลาสติกติดมานะคะ เวลาไปอบพลาสติกนี่จะกลิ่นเหม็นมากๆเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนสุดแล้วจะวอร์มไว้ประมาณ 2-3 นาที และแป้งที่พักไว้ก็ขึ้นฟูดีแล้ว ก่อนที่จะนำขนมขึ้นอบก็ทาด้วยไข่แดงผสมกับนมข้นจืด ขั้นตอนนี้ก็จะช่วยให้หน้าขนมมีสีสวยๆน่าทานน่าทานค่ะ และตั้งเวลาอบที่ 35 นาทีก่อนจะอบด้วยไฟอ่อนๆนะคะ และสำหรับในถาดจะเป็นขนมปังลูกเกดจะอบด้วยเตาไฟฟ้าค่ะ ใช้อบอุณหภูมิที่ 160 องศาไฟล่างบนเปิดพัดลมด้วยนะคะ วอร์มเตาอบก่อนประมาณ 3 นาทีจากนั้นก็นำขนมลงไปอบ จะใช้เวลาอบที่ 20 นาทีหรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านค่ะ และขนมปังที่อบด้วยเตาแก๊สอบผ่านมา 30 นาที แล้วมาทาไข่และนมข้นจืดอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเตาแก๊สเราไม่มีไฟด้านบน ต้องการให้หน้าขนมสีสวยขึ้นก็จะทาเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วอบต่ออีก 15 นาที และส่วนที่อบด้วยเตาไฟฟ้าก็จะสุกก่อนแล้วนะคะ อบออกมาสีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ขณะที่แป้งยังร้อนๆอยู่ก็ทาเนยอีกครั้งหนึ่ง เพิ่มความเงางามแล้วก็ทำให้ขนมน่าทาน และส่วนที่อบด้วยหม้อและเตาแก๊สก็ใช้ได้แล้วนะคะ กลิ่นหอมไม่แพ้กันเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ขนมปังโฮมเมดทำง่ายๆได้ที่บ้าน แม้ไม่มีเตาอบไฟฟ้าหรือไม่มีเครื่องนวดแป้ง เราก็สามารถทำขนมปังได้อร่อยๆน่าทานแล้วค่ะ และสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องนวดนานก็ทำขนมปังออกมาอร่อยเช่นกันค่ะ